สวัสดีครับรุ่งเรืองเล็กรุ่งเรืองยิมครับ
วันนี้เจอเก่งสยาม
ครับ
ตอนนี้เราเกินอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้เกินอยู่ปอนด์.3ครับ
ซ้อมอยู่กับ
ทีเอ็นมวยไทยครับ
กี่วันซ้อมมา
ซ้อมรอรายการเลยครับ
เราประเภทยังไงโอ้
เตะขาต่อยหมัดครับ
ขาต่อยหมัดเราสูงเท่าไหร่ความสูง
165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ59 60 ครับ
ปีนี้อายุ
18ครับ
3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างล่าสุดชนะ
ก็มี แพ้บ้างชนะบ้างครับสลับไปครับ
เวทนี่โอเคมันใหญ่มันเล็กมันพอดีด้วยยังไง
ก็พอดีได้อยู่
คุมมากี่โล
ประมาณ3-4 โลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ไปลดต่อ
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ด้วยครับไฟต์นี้เต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับ
ตัวไหน
สวัสดีครับผมเก่งสยามศิษย์บอลสกล
วันนี้เจอกับรุ่งเรืองเล็กนะไม่เคยชกเขา
ครับ ยังครับ
นะวันนี้ 122 ว่าเช้าเราลดไปพอสมควรนะ
122 ครับ ครับผม
ลดไปปอนด์กว่านะซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ใช่ครับ ผู้ที่สกลนครครับ
สกลนครนะกี่วันซ้อมมา
ครับ 3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นไงเขาหรือฝีมือหรือยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะความสูงเราเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
60 61ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้อายุ17ครับ
3ไฟต์หลังเป็นไงบ้างชนะกี่ครั้ง
แพ้2เสมอ1ครับ
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
124ครับ
วันนี้122นะคุมกี่โลได้
5 โลครับ
ก็ตึงกันเหมือนกันนะลูกหลานจากจังหวัด
ครับผมและจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจให้เก่งสยามครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคสวัสดีครับ